Nebula ก็คือกลุ่มเมฆแก๊สกับฝุ่นขนาดใหญ่ยักษ์ในอวกาศ เป็นทั้งที่เกิดของดาวฤกษ์และร่องรอยสุดท้ายหลังจากดาวมันตาย กุมความลับของจักรวาลไว้เพียบเลย ลองนึกภาพกลุ่มแก๊ส ส่วนใหญ่ก็ไฮโดรเจนนั่นแหละ กับฝุ่นอวกาศที่มันแผ่กว้างเป็นร้อยร้อยๆปีแสงเลย แต่แต่มันเบาแบบไม่น่าเชื่อ คือเนบิวลาขนาดเท่าโลกเราเนี่ย อาจจะมีมวลแค่ไม่กี่กิโล แต่งดงามจริงๆ เนบิวลาคือหัวใจของวงจรชีวิตดาวเลย เป็นทั้งโรงอนุบาลดาวที่ดาวใหม่ๆกำลังเกิด แล้วก็เป็นสุสานดาวที่ทิ้งซากสวยๆไว้ หรือเป็นซากซูเปอร์โนวาอย่างเนบิวลาปู ที่เกิดจากดาวยักษ์ระเบิด เราจะเห็นเนบิวลาได้หลายแบบ พวกนี้อาจจะเปล่งแสงเองเป็นสีสีสวยๆ อันนี้เรียก emission nebula หรือไม่ก็สะท้อนแสงดาวข้างๆ ออกมากับอีกแบบคือเนบิวลามืดเป็นเงาทึบๆ ของฝุ่นเย็นๆ ที่ไปบังดาวข้างหลังเอาไว้ เห็นเป็นรูปทรงต่างๆ เนบิวลาก็เลยเป็นเหมือนภาพสะท้อนวงจรชีวิตอันยิ่งใหญ่ ทั้งการเกิดและก็การดับของดาวในเอกภพเรานี่เองครับ